มาถึงราศีกุมค่ะ เกิดนะคะ 13 กุมภาพันธ์จนถึง 14 มีนาคมค่ะ
ราศีกุมราศีคนแบกหม้อน้ำ นะฮะ ดาวประจำชีพคือราหูนะ
ค่ะ
แล้วราหูไปอยู่ในเรือนพันธุ พันธุแปลว่าที่ดินบ้านเรือนที่อยู่อาศัย เพราะนั้น ต้องดูแลครอบครัวให้ดีก็แล้วกัน
ค่ะ
เนี่ยเพราะราหูไปอยู่ เรือนพันธุ นะฮะ ระวังบ้าน เหตุการณ์ภายในบ้าน ระวังบ้านคือตัวบ้าน นะบางทีปลวกมันบุกรุกบ้าน
อ๋อ
ดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในภพวินาศ
ค่ะ
นะฮะหมายถึงพอได้เงินได้ทองมา ก็เก็บเป็นความลับ เนี่ย
แล้วพอบอกว่ามาถึงในเรือนวินาศนี่อย่างเงี้ยเนี่ยนะคะจะเป็นเรื่องของความรักที่จะต้องเป็นความลับด้วยไหมคะ
ครับ คนราศีกุมก็จะได้คนรักที่ ค่อนข้างที่จะ ถือตัวหน่อยก็ได้ นะฮะรักเกียรติหยิ่งอะไรเนี่ย ทำนองเนี้ย
นะ
นะฮะ
สุขภาพยังเรื่อยๆไหมคะ
สุขภาพ ก็ดีฮะแต่มันมีอยู่อีกจุดหนึ่งก็คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งตั้งแต่เดือนมีนา29
ถึง ฮะ
มีนา64ถึง28 กันยาปี64เนี่ยพฤหัสจะไปทับพระอาทิตย์ ตรงราศีกุมของชาวราศีกุมเพราะนั้นคนราศีกุมจะโชคดี
ค่ะ